มีความกังวลว่าจะ renovate จะใช้ budget เท่าไหร่ แล้วบวกกับเรื่องภาษีดอกเบี้ยอีกเรื่องของดอกเบี้ยค่ะมือหนึ่งกับมือสองอาจจะมีความแตกต่างกัน
อ่า อืม
ซึ่งในเรื่องเนี้ยผิงผิงกังวลค่ะ
ครับผม โอเค เวลาที่เขาจะคำนวณง่ายๆ เขาจะคำนวณเป็นตารางเมตร
ค่ะ
คือพื้นที่ใช้สอย ตัวนี้มัน135ตารางเมตรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตารางเมตรในการแก้ไขงานก่อสร้างเนี่ยตีตารางเมตรละประมาณ 3-5 พัน
อืม
ถ้าตัวเนี้ยอยู่ที่135ก็อยู่ที่ประมาณ 500,000 ตั้งธงไว้เลย 500,000กับต้นทุนบ้านที่เราซื้ออยู่ที่3ล้าน7 overall ไปเนี่ยมันอยู่ที่4ล้าน2ซึ่งถ้าเราเทียบกับมือหนึ่งเมื่อสักครู่ที่เราคิดไว้เนี่ย51ตารางวา
ค่ะ บวกไป อ่า
มูลค่าก่อสร้างรวมประมาณ7ล้านกว่า ฉะนั้นเนี่ยถ้ารวมแล้วเนี่ยเราประหยัดไปเป็นล้านเลยนะ
โอ
ประมาณ3 ล้าน
้
คิดง่ายๆ เพราะว่าถ้าอย่างบ้านมือสองเราอาจจะกังวลเรื่องที่ดินทรุดเนาะเราอาจจะลง micropile ก็ได้
ใช่ค่ะ อ่า
micropile เนี่ยต้นละ 10,000 บาทขั้นต่ำถ้าซื้อ10ต้นขึ้นไปก็ได้ถูกลงไปอีกนะครับ
อืม
และเราสามารถเลือกลายเลือกตำแหน่ง เราสามารถ decorate ได้ใหม่หมดเลย อันนี้คือบ้านมือสองในแบบสไตล์เรา เราสามารถทำได้ค่อนข้างง่ายครับเดี๋ยวนี้
โอ้
แล้วก็มีในเรื่องของบริษัทรับเหมาก่อสร้างเนี่ยมา support เราเยอะมาก คือค่าใช้จ่ายเนี่ยถ้าเป็นลักษณะดอกเบี้ยนะครับ ดอกเบี้ยในการกู้ขอสินเชื่อ
ค่ะ
มือหนึ่งกับมือสองเนี่ยโอเคมือสองสูงกว่า
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ต่างกันมากแล้ว และในส่วนของตัวทำเลฉะนั้นบ้านใหม่อาจจะต้องกระจายโซนออกไปนอกเมืองเนาะ แต่เนี่ยถ้าเป็นหลังเนี่ยอยู่อเงินพหลโยธินสายไหมเนี่ยมันเป็นค่อนข้างในค่อนข้างเมืองละ
ใช่ ค่ะ
และในการที่เราซื้อบ้านมือสองในราคาค่อนข้างราคาต่ำแล้วเรา renovate อีกนิดหน่อย
ค่ะ
แล้วเราได้เหมือนบ้านใหม่มือหนึ่งเนี่ยพี่ต๋องว่ามันคุ้มนะผิงผิงของบริษัท
อืม
Alpha Capital เนี่ยพี่ต๋องเห็นหลายที่เลย และราคาดีหลายหลังเลยนะ
อ่า โอ
ใช้่
เราสามารถดูได้ทางเว็บไซต์ของทาง Alpha Capital ของเราได้เลยนะคะว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะที่เขาจัดโปรโมชั่นอยู่
ใช่
ซึ่งทุกท่านนะคะสามารถเข้ามาเยี่ยมชมกันได้เลยนะคะได้ทุกเขตทุกพื้นที่เลยทีเดียวค่ะ
บ้านที่ใช่ เริ่มต้นจากคนที่เข้าใจคุณ คิดซื้อบ้าน ให้อัลฟาดูแล